มาแล้วเพื่อน สำเร็จครับ เข้าไปดูของว่าเขามีอะไรกันบ้าง เขามีอะไรดีๆ ขอ โอ้ ของดีครับของดี ยึดครับยึด ยึดของกลางครับ โอเคครับของก็เอาประมาณเท่านี้พอครับ ที่เหลือก็เอาไว้ให้เขา ถือว่าเขามีของดีพอสมควรครับ กระสุนเหลือ5นัดครับ
ผมก็ได้ดู
ไอ้เนี่ยถึงแล้วไอ้นิวเอาดิ
ไป
ไหนวะ ฮัลโหล มึงชื่ออะไรวะเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยมึงชื่ออะไรวะ เฮ้ย ฮัลโหล
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลออกมาออกมาดิ มึงชื่ออะไรวะ เชี่ยแต่เขาบินเยอะจัดไอ้สัตว์
เออ
คาบินผุดเหรอ
เออเขาบินเยอะเขาบินขึ้นพี่
วันนั้นแค่อันเดียว
ต้องเอาแล้ว
ใช่มีเล็กขึ้นมาอีกสามอ่ะพี่
ต้องเอาแล้ว
บรรลัยจริง
โอ้ย
ขับรถเป็นนี่วะ
ๆเออเขาเรียกขับรถเป็นคนขับรถเป็นเขาใช้ที่ซ่อมรถกัน
ใช้เฟือง
<laughs>
น
ชื่ออะไรวะ
ำแปดพี่นำแปดตรงสามเหลี่ยมอ่ะ
เอางี้
โห
ให้
ตีระเบิดเลย
คนไปทำสร้างสถานการณ์แล้วเราไปแอบยิงเผื่อแม่งออกมาเว้ยไอ้เกมไอ้นิว
เกมมอมีลูกอ่ะ
ระเบิดกำแพงแม่งอะแต่ไม่ได้เข้าบ้านมันอะ เราไม่ได้เล็ง
โอ้โห พี่คิดว่าถ้าระเบิดกำแพงเข้าไปพวกเราจะไม่เข้ากันเหรอ
อืม
กลัวจะกรูเข้าไปดิ
กูจะเอ้ยอารมณ์แบบหมอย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  <laughs>
แล้วก็ขับเข้ามาชิดด้วยนะ
อย่านะสองคนนั้นแบบมีประวัติการติดหินกันเยอะนะ
อืม หินเยอะนะบอกก่อนนะตรงนั้นอะ
ไปผ่าน ไปผ่านหน้าบ้านเขาแล้วไปติดหินหน้าบ้านเขาไม่เอาอีกนะอันเนี้ย
โอ้โหไม่ติดเลยชน ติดกู <laughs> ว่าติด
แบบนี้ก็ไม่เอา
ติด
เรียบร้อย
มันไม่ใช่ขวานพี่หิน
<laughs> ไหนวะหน้าแพท8กูอยู่หน้าแพท8แล้วเนี่ยอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงเส้นขาวอ่ะพี่
ก็ เดี๋ยวส่งจุดมา
อ๋อเส้นขาวเหรอ
ใกล้ๆเส้นขาวเลยระหว่างเส้นขาวกับเส้นเหลืองอ่ะ
โอเค
ส่งจุดส่งจุดไปแล้ว
เข้าใจละถ้าพูดแค่นี้ก็เข้าใจแล้ว
ซอมบี้อะซอมบี้อะซอมบี้
ใส่หมวกฮิปฮอปเหรอไอ้สัตว์ หมวกฮิปฮอปเหรอ
เสียงใครสตาร์ทรถ
ไอ้เกม
นะพี่นะพี่
รถ รถติด เองจะบีบแต่นะรถติดอะ แกงรถติด
เฟี้ยวเฟี้ยวไอ้เหี้ย
บีบแต่แต่รถติดอะงงพี่กูเลย
ทำไมเขาเฟี้ยวจัง
เอาเรื่องจัดไอ้เหี้ย
ไอ้กูว่าตรงนี้ทำให้รักวิโก้ได้นี่หว่าโชว์ซะหน่อย
ให้รักวีโก้
ไปแล้วแบ็คลิสพร้อมเปล่า
อ้อมมาไปเลย
แบ็คลิสพร้อมเปล่า
<laughs>
ได้
ของอยู่เอาของอยู่ในรถออกเปล่า
ไม่ได้
ไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วไอ้เกมดูไว้จดจำไว้
อืมจดจำไว้
จดจำกูไว้เดี๋ยวถอยอีกทีอีกหน่อย มันแรงๆ เกมจดจำกูไว้นะ
ไอเคมออยู่ในรถพี่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เชี่ยเอ้ยเบรกเลยสัตว์ ก็เข้าไปก็ระเบิดตัวเองตายพาให้แม่งเบิดแม่งให้หมดอะ
<laughs>
ไปแล้ว ชื่อชิบหายโอ้โหติดเออ
นี่ไงได้แล้วตัวหนึ่ง
คือ
XXIV
อ่า XXIV รู้แล้วรู้แล้ว
เขาคือใคร
อยู่ตรงไหนอะ
มันอยู่บนคาบินเล็กพี่
โคตรเก่าไอ้เหี้ย
เขาเล่นอะไรกันวะน่ะ
ปวดประสาทจะ
ยังปั่น
เออ XXIV มีเอเวอร์เบิร์นมีออฟ
ไม่มีคนขึ้นมาจากคาบิน
มีบอล มีบอล ZX
อ๋อเหรอมีคนอยู่ตรงคาบิน
ฝั่งไหน
นอนอยู่ รอมัน
พอแล้วมั้ง
ก็เป็นใหญ่กับเป็นเล็ก
ปวดหัว
คามินไหนอะ
คาบินเล็กอะไม่เห็นเหรอ ลองส่องดิ
เพิ่งขึ้นใหม่เลยเหรอ
สองยิงได้เลย
ที่เห็นเหมือนมันปีนขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ยังไม่เห็นตอนนี้ไม่เห็น
ถ้าเจอก็สองยิงได้เลย
อ๋อมันเป็นศพ
เออศพดิ
โถ
XXIV เอเวอร์เบิร์น
<laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยใครว่าออกมาดิ
ไอ้ยมันเป็นตัวเปล่านี่ไอ้เก่ง
ใช่ใช่ใช่มันเป็นตัวไอ้นี่เลยตัวเริ่มต้น
เดี๋ยวก่อนกูเรียกพวกมาก่อน เดี๋ยวมึง
อุ้ยมีคนหลังไอ้เหี้ยไอ้เกม ตรงศพกูตรงศพกู
ตรงไหนวะ
ตรงศพผมเลยเมื่อกี้
ตรงไหน
เสียงยิงเสียงยิงใกล้มากเสียงยิงใกล้มาก
ใช่ใช่สิงใกล้มาก
กูเมื่อกี้ใช่ปะเนี่ยฮัลโหลอยู่ไหนฮัลโหลออกมาดิ
เฮ้ยมีคนยิงไหม เฮ้ยมีไฟดับไฟแล้วดับไฟแล้ว
คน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 
ฮัลโหลชื่ออะไรนะ
มุมมุมมุม
ฮัลโหลฮัลโหล
เห็น
บราซิเลียนด้วยรู้จักเปล่าฮัลโหล
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
มองผิดตรงคาบิน
บราซิเลียนบราซิเลียน ไอ้เหี้ยกูลงรถเฉยกูลงรถเฉย
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
ไอ้เหี้ยพุ่มไม้ ผมมองผิดว่ะ
ข่าวไม่กองน่าเบื่อ
ก็รถมันขับอยู่
ไม่
อะไรวะเฮ้ยใครเฮ้ยเฮ้ยใครอะไรวะ
มึง cancel ธงออก
เกมเอากระสุน M4 มาดิ
อยู่กับผม พี่ก็อยู่ฝั่งนู้น
กูก็บอก ว่าเอามาสิกูวิ่งมาหามึงแล้วเนี่ย
เฮ้ย โอ้ตั้งใจพี่
ให้ลองไว้ขอบกำแพงอ่ะแม่งมีไอ้นั้น
ขับรถมา
กำแพง
เออขอบคุณขอบกำแพงมีกำแพงเออขอบคุณ
เดี๋ยวไม่ใช่พูดผิดไอ้สัตว์มันต้องดิพี่ ขอบกำแพงมีไอ้นี่ที่ยืนมันมีที่ยืน
ขอบคุณแพงมีรู
เฮ้ยใครยิง
พี่ยิงซอมบี้
ยิงทำไมเรา
อ้าวไม่ทำไงอะ
ตีดิ
ไม่มีมีด
ต้องสั่นปืนเนี่ยทุบเอาดิ
ปืนไม่มีท้าย
โอ้ย
เออยิงไปเลยพี่ยิงไปเลย
เออยิงนะแล้วแต่พี่เลย
ก็ยิงไปแล้ว
แล้วแต่มึงเลยพี่เอ้ย
เออ
<laughs>
กูยิงแล้วโอเคไหม
โอเค อะไรวะ
แม่จิตใจมึงเนาะ มึงก็ไม่คิดจะเดินมาหากูหน่อยเนาะเหี้ยเข้
เดินมาหน่อยนึง
เอ้ยมันได้ปิดไฟมันเปิดอยู่
เออที่บอลพูดผิดที่ไหน
ไหนอะทำไมมันมีแค่14กับ13อะเก
14 13ที่ไหน50 57นัด
มึงดูดิอะ เอ้าไอ้เหี้ยทำไมทิ้งลงพื้นได้30ไอ้สัส เก็บขึ้นมาเหลืออยู่10
เออ
14ไอ้เหี้ยกูงง
มันมี57นัดทั้งหมดอ่ะ
ซิเลียนสไตล์สัตว์ โดนงั้นนะ
มันดีไป
<laughs> เจ็บคอเลยไอ้เหี้ย
สาย hardcore
ระวังขอบกำแพงดีๆ
ว่ามันก็ใจสั่นเหมือนกันเปิดดิสแล้ว Ultimate F4 ออกเลย
เออ
อยู่ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ที่นี่แม่ง โหดตัด
ไอ้นิวมีอีกแม็กอีกป่ะน่ะ
อะไรนะ
มีแม็กปืนอีกป่ะน่ะมีลูกปืนอีกป่ะ
ปืนอะไรพี่
ไม่ใช่ลูกปืนเองอ่ะ AK อ่ะ
อ๋อมี
ยิงได้อีกป่ะ
อีกสี่
ไป ไป
แม็กนะพี่
ไอ้เก่งพาขับดิไอ้เหี้ยใครสร้าง shelter วะ ไอ้เก่งพาขับดิกูขับกูนั่งข้างยิงด้วย
<laughs> จะยิงผมก็พอขอแค่เนี้ย จะยิงผมก็พอ
<laughs>
<laughs> เอาเรื่องไอ้เหี้ย
พี่พูดนะคันนี้พี่พูดนะผมเจ็บคอว่ะเหี้ย
หรือว่าพี่ต้องนั่งขวานั่งขวามันยิงกันนะ
ไม่ชนกันไม่ชน
ไม่โผล่ อะไรเนี่ยใครคนนี้มันจะยิงกัน
ดูดิ
โอ้โห
อยากไปด้วย
อยากไปด้วยอ่ะ
ผมมองที่หนึ่ง
คอนเทนต์
ยิงไม่ได้วะไอ้เชี่ย ผ่านไปทางหน้าหน่อยดิ
เฮ้ยมึงออกมาดิขอเข้าไปกินน้ำหน่อยดิฮัลโหล ฮัลโหล ขอเข้าไปกินน้ำหน่อยดิพวกมึงไอ้เหี้ย แม็กหมดวะพี่
บัม ระเบิด
มันไม่ได้ยินอะไรหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยคนมะเนี่ย เฮ้ยคนไปเหี้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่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 ซอมบี้
ไหนไปดิ
<laughs> ซอมบี้
เฮ้ยทางซ้ายเหมือนมีรถอ๋อรถเรานี่หว่าเหี้ย
เหนื่อย
สรุปไอ้เหี้ยบาเลตพกมาไม่ได้ยิงคนไอ้เหี้ย
หันทางพี่บ้างดิ
เอามา
พี่เขาบ้าง
เอาดิโอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยผมโค้ชอยู่ผมโค้ชอยู่
ไอ้เหี้ย
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ไปพี่บอล
ตายหมู่
ระเบิดไป
ไอ้เหี้ยแม่งเอาไว้ในพุ่มไอ้สัตว์
เก่งกูว่าแล้วไม่งเขาไม่ใช่
พี่บอล
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันผิดกฎดิอย่างเงี้ย
พี่บอลพี่บอลลงขวาพี่บอลลงขวา
ประเด็นคือเมื่อกี้คือว่าจบประโยค
โดนหมดเลยนะเห็นไหมน่ะนอกธงอ่ะ
เออ ใช่มันนอกธงมันไม่ได้นะ
ไอ้สัตว์เมื่อกี้กูหาตรงไหนรู้ป่ะ ไอ้เกมหันมากูยิงมั่งบุ้ง
นิ้วนิ้ว
โอ้ยดีอยู่เกิดไม่ไกล
นำแพดเหรอวะ
เราต้องเกิด sector ไหนวะ
เวกเตอร์ B4 เฮ้ยอยู่
B3
เออ B3 อยู่ใกล้
นำแพดอะไรวะ
ไอเกมมึงต้องดูให้พวกกูแหละ
ถามว่านำแพดอะไร
โคบอยู่ โคบอยู่กับไบอยู่
น้ำแพท5ไง
ห้า
โอเค
ห้าพี่
B5
มันแตกกันตรงไหนเนี่ย
หน้าบ้านมันอะ มันผิดกฎนะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยกูอยู่ใกล้เลยนี่หว่า
ใช่เริ่ม
มันผิดกฎนะครับน้องๆทำแบบนี้ไม่ถูกนะครับ
น้ำแผ่นห้านี่อยู่ตรงแถวไหนวะ
เอ้ย ไอ้เหี้ย
ระหว่างเส้นเหลืองอะพี่เส้นเหลืองกับเส้นขาว
มึงเชื่อกูไหม ตอนนี้แม่งคงนั่งขำกันเลยไอ้เหี้ย
เออ
มันมีหมีอยู่หน้าบ้านมันด้วยเวย
ตรงสามแยกปะ
เออสามแยกไหนวะพี่
ที่มันเป็นแยกไอทางแยกไป โรงปูนอะ
ที่เห็นโรงงานปะ
อ่าใช่
โคตรคอนเทนต์ไอ้เหี้ย
เออ หนุกดีเหมือนกัน <laughs> เฮีย
เจอประตูหลังบ้านมันอะ
มันต้องไปดูประตูหลังบ้านดูประตูหน้าบ้านดิตรงที่เพื่อนตายอ่ะโอ้ เดี๋ยวมันก็ออกมาเชื่อผมดิ
อ่ะ พี่เห็นนะ
เดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
พี่บอลอย่าเข้าไปลึกดิ
แม่งคงจะบอกไอ้พวกขี้ยไอ้พวกโง่แม่งคงจะว่าอย่างเงี้ย
มันจะดักยิงกันดีตอนเรารูดของอะ
เออ ไม่ต้องให้เพื่อนเราคอยดูอ่ะ
ดู
มีแต่คนนะ
เฮ้ย
เกมเห็นรถเลยอะ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่เห็นรถแต่ไม่เห็น
แล้วกูได้ยินเขาระเบิด
ไม่
เฮ้ยระเบิดระเบิดอยู่ข้างหน้าผมอะ
รถระเบิด
ได้ยินเสียงกระต่ายเหี้ยกระต่ายแม่งวิ่งไอ้สัตว์เอ้ยกูนี่ หลอนนึกว่าคน
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นเลยแบบมืดตึ๊บ
พอจะเห็นอยู่ ไอ้เราต้องใช้จอ 2K แล้ว ปรับแสงจอสุดๆสว่างจ้าไอ้เหี้ย
เอ้าพี่บอลหาย
ตาบอดพอดี
พี่ซอหลุดเหรอ
ที่ผมโคบประตูข้างๆมัน
ไม่มึงโคบตรงรถดิตรงรถที่เพื่อนตายอ่ะมันจะมีคนออกมา ป่านนี้มีคนออกมาแล้วมั้ง
เห็นรถแล้วเห็นรถแล้วเห็นรถแล้ว
กูเกิดไกลสุดเลยเหี้ยนำแพดนี่
กู ใกล้ถึง
โอ้ไกลเลยนะระเบิดอ่ะ
เก็บเอง
คอนเทนต์จัด
เหี้ยระเบิดไกลเหี้ยๆเลยนะ
ไหนวะเราตายไหนวะไอเกม
รถอยู่นู่นนะ
อ๋อเจอละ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 
เดี๋ยวเดิน ตรงไปเลยเดินตรง
ตามพุ่มนี่อันตรายไอ้เหี้ยกูว่า
อะไรคอนเทนต์ไปเรื่อย
เออโอ้โห
เซิร์ช
มีคน search เหรอ
ไม่มี
เนี่ยมีคน search ไปแล้ว
เซิร์ฟรีเปล่าตัวละครจะหาย
ๆอ้าว
เซิร์ฟรีตัวละคร
ใช่ใช่
อ๋อ
หาย
ไปกับรถไฟกันวะ
มันไปอันนี้แหละ คอนเทนต์ปืนยังอยู่ใช่ไหมบูทแคมป์อ่ะไปยิงตรงบูทแคมป์
จาก100เหลือ60 10กว่า
ตลกดีวะไอ้เหี้ย
บ้าบอ ศพอยู่ไหน
อยู่กับผม
แล้วเจอตัวละครปะ
ตัวละครไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอ
เพราะพี่ก็เล่นอยู่เจอ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
ได้ไง
ปืนกูก็หายไอ้สัตว์ ของไม่ครบ
เนี่ยอยู่แถวนี้แหละเพื่อน
ไม่
กูขอ
ไอ้นั่นอะ ซองปืนสีเขียวอะ
ไม่มีนะกูไม่มี
เอ้ยนี่ของใครวะ
เอ้ย Desert แต่งเต็มเลย แบ็คลิสเอาไปแน่นอน
กูยังไปไม่ถึงเลยเหี้ย
ของของเข้าในรถ
ครบแล้ว
สีเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาของเข้ารถเอาของเข้ารถ ถอยออกไปเดี๋ยวก็
จะถึง
บึ้มหมด
จะถึงแล้วเนี่ย
ไปมาพี่
ไอ้สองปืนก๊อกกูไปไหนวะ
นั่นแหละซองปืนผมก็หายไป
เดี๋ยวแล้วมันยังอยู่ให้แค่นั้นนะ
อะไรนะ ไม่จะ
ทำไมออกมา
เข้าไปดูว่ามีคนหรือเปล่า เงียบกริบเลยวะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ใช่ เงียบมาก ไม่มี ไม่มีคนอะ มีแต่เสียงไฟ อันนี้มันบ้านใครนะไอ้เก่งไอ้เกมรู้อยู่แล้วไอ้เก่งรู้แล้วอยู่แล้วใช่ปะ
รู้แล้วพี่ ไอ้จัตติก
แก๊งมาเวลอะพี่
อ๋อ
เอาแก๊งมาไปเหรอ
ไอสไปเดอร์แมน
อืม
I am Spider-Man I love
มันน่าจะไม่อยู่มั้ง
เออที่เมื่อวานยิงกันอยู่นี่หว่าที่เก่ง
ใช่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 
ใช่ ก็ยิงกันอยู่เมื่อวาน ก็พี่ยิงแล้วผมยิงแล้วทะลุกระจก ยิงให้ทะลุประตูเลย
เออ
จริงคุณนี้
อย่างโหดเลยครับโหดจังเลยครับพี่เกมครับ
โหดแท้เรา
เออ
ไปแล้วเด้อ
ยอมแล้วครับเจอกันพี่
เจวี่
เชิญครับ
ผมว่าจะไปแล้วเนี่ยไม่ไหวละ
ไปงั้นกลับเถอะ